สวัสดีครับทุกคนทักทายจากเมืองวังเวียงประเทศลาวนะครับผม วันนี้ตื่นเช้านะครับ เ, เวลาประมาณตอนนี้หกโมง ครึ่งนะครับหกโมงสามสิบสามนะครับ ก็ เดินออกมา ดูวิวของเมืองวังเวียงนะครับ สวยงามแบบที่เห็นตอนนี้เลยครับ พอดีเมื่อวานฝนตกนะครับ เมื่อวานฝนตก ตื่นเช้ามาเนี่ย ก็เลยเห็นบรรยากาศ สวยๆแบบนี้ก็เลยเก็บภาพมาฝาก ทุกๆคนนะครับ อ่าตรงนี้ ก่อนหน้านี้มันมีสะพานนะเดี๋ยวผมจะเดินไปถามพี่คนขับเรือ ไอ้
เจ้า
ถามหน่อยครับ เอ๊ะตรงนี้แต่ก่อนมันมีสะพานใช่ไหมครับ
แม่น
ตอนนี้ทำไมถึงไม่มีล่ะครับ
ตอนนี้เพิ่นเฮ็ดทางอันทางข้ามไปทางน้ำหั่นแล้วเพิ่นบ่เฮ็ดเมื่อแล้วบัดนี้เอารถ
อ๋อแต่ก่อนมันเป็นสะพานไม้ตรงนี้เนาะ
เจ้าแม่น
ให้ให้ให้รถข้ามได้รถเล็กมอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์ได้
คนได้
แม่น
ตอนนี้เขาทำ สะพานข้าม
เจ้าแม่นแล้ว
ฝั่งนู้นเสร็จแล้วสีแดงๆน่ะเหรอครับ
เจ้า เจ้า
อ๋อก็เลยต้องไปข้ามฝั่งนู้น
เจ้าขึ้นรถขึ้นรถไปทางพุ่นกลับมา
อ๋อ
ได้
โอเค โอ้เสียดายจังสะพานไม้ตรงนี้สวย
แม่น
ถ่ายรูปสวยเลยมาเมื่อสองปีที่แล้ว
แม่น แม่น
อันนี้คือน้ำขึ้นเยอะแล้วหรือว่า
ยัง
ยังขึ้นได้อีก
ยังขึ้นอีกขึ้นไปเทิงพุ่น
สูงสุดถึงตรงไหนครับ
นี่ ทางมันรถรถไปมาบ่ได้
อ๋อทางรถไปมาฝั่งนู้นอ่ะไปไม่ได้
เออ
โอ้
เวลาน้ำมาหลายๆ
โอ้ อันนี้ก็ยังถือว่าน้ำยังมาได้อีก
แม่น
แสดงว่าช่วงนี้ก็ยังล่องแก่งได้เล่นเล่นน้ำได้
ได้
ช่วงไหนที่จะเล่นน้ำไม่ได้เลย
ช่วง เดือนแปดเดือนเก้าพุ่นละ
เดือนแปดเดือนเก้าเนาะ
เจ้า
เพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวถ้าจะมาวังเวียงนะครับเดือนแปดก็คือสิงหา เดือนเก้าก็คือกันยาเนาะเดือนแปดเดือนเก้า อันนั้นน้ำเยอะจะเล่นน้ำไม่ได้นะครับ อันนี้คือมารับนักท่องเที่ยวเหรอครับ
เจ้าแม่น
อ๋อไปเที่ยวไหนกันครับนี่
ไปเที่ยวขึ้นไปเทิงพุ่น
นั่งนั่งเรือชมวิวอย่างเดียวใช่ไหมครับ
เจ้าแม่น
คิดคิดราคาเท่าไหร่ครับนี่
ลำสองคนละแสนกีบ
สองคนละแสน
เจ้า ผู้ละห้าสิบ
สองคนแสน
สามก็
พันกีบ
กีบอ่ะ
สามก็ไม่ได้เหรอ เกินใช่ไหม
ครับ ได้
ถ้าคนเดียวก็แสนกีบได้ไหม
แม่น
โอ้น่าสนใจ
เนี่ยเชฟมันอยากขี่มากเลย
พี่จะนั่งเรือใช่ไหมครับ
อยากนั่งเหมือนกัน
อ๋อคือ
อยากนั่งนะ
หมายถึงว่าตอนนี้พี่พี่นัดลูกค้าไว้หรือยังหรือว่ายังไงหรือว่ามาดักรอตรง
ล่องล่องไปฮอดไหน
เออยังอยู่เรือยังอยู่อยู่พุ่นไง
นี้ อืม พอดีผมแค่เดินมาถ่ายรูปเฉยๆไม่
อันนี้พักอยู่ไหน
อยู่เอ่อ วังเวียงคาเมเลียโฮเทลครับ
อืมพี่พักอยู่โน่น
อยู่ติดตลาด ติดตลาดเช้าเมื่อกี้นะครับ
ไม่พักเหมือนพี่เลย
อ๋อ
ขี่เรือ
ตื่น
อ๋อแล้ว
ไปถ่าย
ทุกวัน
พี่ข้ามข้ามไปยังไงครับ
รูปอยู่เทิงมัน ลงน้ำ
พักอยู่ฝั่งนู้นครับ อ๋ออ๋อพัก
ไม่ไม่พี่พักอยู่
อ๋อพักตรงนี้ตรงนี้
นู่นพี่พักไอ้สุดตึกยาวๆแล้วจะมีบ้านเดียวๆใช่ไหม
หมายถึงว่าข้ามแม่น้ำไปฝั่งโน้นเหรอครับ
ไม่ข้ามไม่ข้าม นี่แหละค่ะโรงแรมนี้แหละโรงแรมนี้แต่ว่า
อ๋อฝั่งนี้ฝั่งนี้อ๋อ โอเค
แต่ว่ามันมันมันเป็นหลัง
โอ้อิจฉาจังเลยวิวดีสิครับแบบนี้
วิวดีสามร้อยสามสามแสนเอง
โอ้เสียดายจังเลย เดี๋ยวรอบหน้า
สามแสน
เดี๋ยวรอบหน้า
แล้วตื่นขึ้นมาก็ โอ้โห
นี่ไง
เห็นพูดอะ
ถ้าใครอยากได้วิวสวยๆแบบนี้ที่พักดี
สามแสน
ๆ เออไม่บอกนะครับ
โรงแรม
อยากรู้ต้องดูท้ายคลิปนะครับ
รีเวอร์
อยากรู้ต้องดูท้ายคลิป
โรงแรมรีเวอร์วิว
อ่า นี่ครับ ข้อดีของการตื่นเช้าเราก็จะได้มาเจอกับอากาศดีๆแบบนี้ แล้วก็วิวสวยๆแบบนี้ เดี๋ยวอีกหน่อย
โทษค่ะ
อีกหน่อยน่าจะ
เขาจะลงเรืออ๋ออันไหนอ่ะ
หมดใช่ไหม
อันนี้ค่ะ
อ๋อ อันนี้คือนักท่องเที่ยวที่ที่เขาจองไว้นะครับ
อ๋อ นัดไว้แล้วมันบอเนี่ย
ตอนนี้เริ่มเริ่มมาแล้ว มาลงเรือนะครับ
ห้าสิบพันกีบ
แสนแสนกีบนี่เป็นเงินไทยประมาณเท่าไหร่เนาะ
แสนกีบเป็นเงินไทยเท่าไหร่
สองร้อยไหมครับ
เดี๋ยวนี้อัตราแลกเปลี่ยนขึ้นรู้ไหม
ประมาณสองร้อยบาท โดยโดยประมาณโดยประมาณ
ใช่ใช่ประมาณสองร้อยบาท
นั่งได้สองคน คนละอ่าหนึ่งแสนนะ
ไม่คนห้าสิบพันเขาบอกว่าเที่ยวละแสน
เที่ยวละแสนถ้าสองคนก็หารกันคนละห้าสิบพันอ๋อ ถ้าคนเดียวก็เหมา
แต่ตอนนี้อัตราแลกเปลี่ยนมันขึ้นลงลงไม่รู้เมื่อวานนี้หกแสน
จริงๆก็สวยก็จริงก็น่านั่งอยู่นะครับ
พันหนึ่ง จริงไม่ถ่ายรูปอ่ะ
อ่าถ่ายไว้ถ่ายไว้ ช่วงที่พี่เขากำลังสวยๆจัด
เราถ่ายเราถ่ายเดี๋ยวจะบอกเขาว่าทิปละแสน
ผมอยากตื่นมาวิ่งแต่เมื่อวานฝนตกอะรองเท้าเปียกยังไม่แห้งเลยตอนนี้
เมื่อวานนี้พี่เที่ยวเยอะแล้วก็
อ๋อพอดีผมมาถึงเมื่อวานครับ
มาถึงปุ๊บ
มาถึงมาถึงช่วงบ่ายอะ
อันอันนี้เหมารถมา
ไม่มาจาก อ๋อมาจากรถมาจากสถานีใช่ไหมครับ สถานีรถไฟใช่ไหมครับ
สถานีรถไฟอ่ะพี่จองตั๋วไม่ได้แล้วพี่เหมารถตู้เลยห้าพันมาจากเวียงจันทน์เลยขึ้นทางด่วนห้าพันบาท
อ๋อ ครับผม
พาเที่ยวสองวัน
พอดีผมมาจากสถานีครับ
จองรถไฟไม่ได้
อ๋อใช่ใช่ใช่
จองได้เที่ยวสี่โมงเย็น
คือคือ เมื่อวานก็เจอปัญหานิดหน่อยคือผมมาจากหลวงพระบางพอลงรถไฟปุ๊บเราก็รีบไปซื้อตั๋วเพื่อที่จะกลับไปเวียงจันทน์ใช่ไหมอีกอีกเออวันพรุ่งนี้วันที่สิบเจ็ดทีนี้รถที่รออยู่หน้าสถานีอะมีอยู่สองคัน ไปเลย ไม่รอเลยครับ
อืม
ซวยเลย ก็เลย อ่า โชคดีมีคนที่รอซื้อตั๋วอยู่ด้วยกัน สี่ห้า คนก็เลย อ่า
ได้มาด้วยกัน
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยช่วยเรียกรถให้ แล้วก็เข้ามา อา
นี่มาจากจังหวัดไหน
มาจากอุดรครับ
ถ้ากินลื่นก่อนนะ
อ๋อ
ก็ล่วงพร้อมกันเลยนะ
ผมมาคนเดียว
เก่งมาก
ขอบคุณครับ เคยมาแล้วรอบหนึ่ง
ถ้าล่วงก็ดึง
ครับ
ประทับใจ
เลย
ระวังระวัง
ก็เลยมาอีกครั้งหนึ่ง
ใช่
เป็นไกด์หรือเปล่า
ก้าวไปก่อนก้าวไปก่อนค่อยเดินไป
ๆ ๆไม่ ๆ อยากอยากลองนั่งรถไฟ รอบเนี้ยอยากลองนั่งรถไฟก็เลยมา
แต่พวกพี่ขึ้นทางด่วนที่เขาตัดใหม่แหละ
อ๋อ
อยากนั่งรถไฟแหละ ลูกชายอยากนั่งรถไฟ
เออ ต้องจองให้ได้นะ
แต่บังเอิญ
ต้องใช้ความสามารถ
ไม่จองได้อยู่แต่ว่ามันมันเที่ยวสี่โมงเย็นเมื่อวานพี่ก็เลยไม่รอ
อ๋อใช่ๆอาใช่
เพราะพี่ลางานแค่วันนี้พี่ต้องกลับจากกลับเวียงจันทน์
ถอดได้
ๆ ๆ หลายอย่างครับคือ
ใส่ไปเลยใส่ไปเลยมันถอดได้
ทเวลาก็ยังไม่ค่อย อะไรเท่าไร อย่างผมไปหลวงพระบางอะมี สอง รอบเอง เจ็ดโมงครึ่ง
ใช่ใช่
กับ สี่โมงเย็น
ใช่
คือ คือผมมาจากอุดรก็ไม่ทันอยู่แล้วรอบ เจ็ดโมงครึ่ง อย่างเงี้ย ไหนจะผ่านด่าน ไหนจะนั่งรถ อะไรเงี้ย มาซื้อตั๋ว
ทำไมต้องใส่เข้าไป
ก็เลยได้
แล้วมันจองปุ๊บไม่ได้ปุ๊บ
ก็เลยได้ไปสี่โมงเย็น
เป็น character
เออเขาแก่ๆเขาก็ได้ดูดิ
เสียเวลาไปหนึ่ง
เรา
วัน
เราเราไม่กล้าเหมือนเขา
ไปแล้วครับนักท่องเที่ยว ตอนนี้นั่งเรือชม
ไปเลยก็ได้เดี๋ยวป้าเดี๋ยวจะเอาขึ้นคันนี้ไปกับเรา
น้องเอ่อ โทษนะครับ อันนี้แม่น้ำแม่น้ำอะไรครับผม
ให้ไปคนเดียวเหรอ
แม่น้ำซอง
แม่น้ำซองนะครับ อันนี้คือล่องเรือ
ให้ไปคนเดียวเหรอ
พี่
ชมวิวแม่น้ำซองนะครับ
แม่ไปคนเดียวเลย
ไม่มันต้องไปด้วยกันมีคู่
บอยนายจะไปดูนะให้เขาเขายังไม่เสร็จเลย
ฮะ
พี่กิจไปคนเดียวไปลงมา
อะไรเนี่ย
<laughs>
ไปคนเดียวเลยนี่มาขึ้น
ก็รอปลาก็ได้ไม่เป็นไร
บ๊ายบาย
ใช้ ใช้เวลานานไหมครับ ล่องเรือนี่
ป้าเนี่ยยี่สิบนาที
ยี่สิบ นาทีเหรอ?
เดี๋ยวโทรให้
ได้เจ็ดโมงกลับมาพอดี เนี่ยมาแล้ว
อา ไปแล้วครับ
ก็ขึ้นคนละลำไปเลยคนจองเขา
ถ้าใครสนใจนะครับ
นะ
ไปแล้วนะ
ติดต่อผ่านที่พักได้ใช่ไหมครับอ่า
ได้
นั่งเรือนะครับ เดี๋ยวเขาจะ
แล้ว
เรียกคุณลุงมารับตอนเช้าๆแบบนี้นะครับ
ไปเลยจะลงไป
ลงมาสิ
ลงเลยนี่ ไปกับป้าเลย
แล้วอีกสองคนเขาไม่มา
ใช่ไหมอ๋อ
แล้วก็คิดว่ากิจอยู่ในห้องน้ำ
เพิ่นนึกว่านั่งรถเพิ่นก็ลอยรอแล้ว
ผมว่าเอ๊ะ ทำไมอาบน้ำนานจริง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไป
หมดแล้วแม่ อายหมดแล้วแม่ ลูกค้าพอเห็นมาแล้วแม่
ไม่เป็นไหนละอีลำหนึ่งของเราเด็ก
นั่งคนละลำไปเลยปะ
พี่กินนั่งคนละลำไปเลยเพราะได้จองเขามาแล้วไป
นั่งคนละลำไปเลยน้องกิต ได้เรียกเข้ามาแล้วอ่ะ ไป
อ้าวแล้วสองสอง
ไปไหม
ฮะ
หรือจะเอาจะนั่งถ่ายรูปให้
คน
แล้วไม่มาเหรอ
ฟ้าเหรอ
สองคนไม่ไปเหรอ
ไม่ได้ไปค่ะ
นางไปนางลง
ให้คนละลำเหรอ
ทำไมชนะถ่ายรูปฟ้าวะ
ฮะไม่เป็นไร
ไม่นั่งคนละลำเลย
ก็ถ่ายคนละลำก็ดีแล้วจะให้ถ่ายรูปฟ้าถ่ายเรือเอาไป
เขาตองไปแล้ว
แล้วไม่มีใครแล้ว
ก้าวลงไปเลยนะน้องกีดก้าวลงไปเลย
ก็เดี๋ยวให้เขาออกก่อน
แล้วไม่มีใครแล้วเหรอ
ไม่มีแล้วอ่ะ
ระวังมือนะป้าระวังมือจ้า
แล้วพอดีเลยนั่งคนละลำนะสิจะได้ถ่ายฟ้า
อ๋อ
ระวังระวังระวัง ใส่เสื้อด้วย
โอ้
เออ เอาใส่เสื้อก่อนระวังระวังเออ
เรือมันลำเล็กนิดเดียวเองนะครับ
โอ้ยคอยยันตกเบ็ด สวัสดีนะคะ
โชคดีนะคร
เอารูปสวยๆมาฝากหน่อย
ับขอให้สนุกครับ ไปแล้วครับผม โอ้โห
ถ่ายรูปดูว่าหนูถ่ายรูปไหม
ดูคุณพ่อแบบ
ถ่ายกันก่อน
มีความสุขมากครับ นั่งเรือ ไปแล้ว
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
โอเคนะครับผมเก็บภาพบรรยากาศนะครับ เมืองวังเวียงนะครับ ในตอนเช้าที่มี เอ่อ ทะเลหมอก นะครับ ตัดกับยอดเขา ฝั่งตรงข้ามมีคนวิ่งออกกำลังกายด้วยนะครับ เสียดายว่าเรา เอ่อ ผมรองเท้าเปียกนะ เมื่อวานฝนตก ก็เลยอาจจะไม่ได้วิ่งวันนี้ตอนเช้า แต่ไม่เป็นไร ตื่นขึ้นมาถ่ายเดินดูแล้วก็ถ่ายเก็บภาพบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ดูด้วยกันนะครับ สวยมากๆครับผม ก็ เดี๋ยววันนี้จะไปเที่ยว อ่า ที่ไหนยังไงฝากติดตามรับชมคลิปต่อไปด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกๆคนครับผม สวัสดีครับ
ไม่โดนหรอกถ้ามาถึงที่แฟนเขา